Melon. สับปะรด Pineapple.
เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว เด็กๆอย่างพวกเราก็เรียนรู้ได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเห็นภูเขาไฟระเบิดไหมคะ มันน่ากลัวมากๆเลย เมื่อวันก่อน คุณครูเปิดคลิปตอนที่ภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิดที่ประเทศตองกาให้ดูค่ะ กุ๋งกิ่งก็คิดว่าภูเขาไฟมีแต่บนบกซะอีก แต่จริงๆแล้วใต้มหาสมุทรก็มีภูเขาไฟด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าภูเขาไฟใต้ทะเลเกิดขึ้นมาได้ยังไง กุ๋งกิ่งจะเล่าให้ฟังค่ะ คุณครูเล่าว่า เปลือกโลกของเราเนี่ยมีการเคลื่อนตัวตลอดเวลา ซึ่งใต้มหาสมุทรก็มีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกเหมือนกันพอแผ่นเปลือกโลกใต้สมุทรชนกัน แผ่นไหนแข็งกว่าจะลงไปอยู่ด้านล่าง และไปหลอมรวมกับแมกมาที่อยู่ใต้เปลือกโลก จนเกิดความร้อนกลายเป็นภูเขาไฟใต้มหาสมุทร ซึ่งสามารถปะทุขึ้นมาได้ค่ะ เหมือนกับที่ประเทศตองกานั่นเอง วันนี้กุ๋งกิ่งเลยนึกถึงกิจกรรมหนึ่งออกค่ะเพื่อนๆ ชื่อว่าภูเขาไฟใต้น้ำ เลยจะชวนเพื่อนๆมาทดลองกันว่า เวลาภูเขาไฟใต้น้ำระเบิด จะเกิดอะไรขึ้นใต้ท้องทะเลบ้าง เพื่อนๆอยากเห็นไหมเอ่ย มาทดลองไปพร้อมๆกับกุ๋งกิ่งกันเลยค่ะ อุปกรณ์สำหรับการทดลองวันนี้ ประกอบด้วย ตู้ปลาหนึ่งตู้ที่ใส่น้ำอุณหภูมิปกติไว้ ขวดแก้วสองใบ สีผสมอาหารสีแดงและสีน้ำเงิน ไหมพรมหรือเชือกสำหรับผูกที่ขวดแก้ว หรือจะใช้ที่คีบก็ได้นะคะ น้ำร้อนและน้ำเย็น และหลอดแบบใส วันนี้เราจะทดลองกันสามการทดลองค่ะ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ว่าน้ำสีแดงกับน้ำสีน้ำเงินแตกต่างกันอย่างไร มาเริ่มที่การทดลองแรกกันเลย เริ่มจากเทน้ำสีน้ำเงินลงในขวดแก้วใบที่หนึ่งและเทน้ำสีแดงลงในขวดแก้วใบที่สอง จากนั้นเราก็หย่อนขวดแก้วลงในตู้ปลาใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับน้ำทั้งสองขวด หุย ดูสิ น้ำสีแดงลอยขึ้นไปอยู่บนผิวน้ำเลยค่ะ เอ๊ะ แต่ทำไมน้ำสีน้ำเงินถึงไม่ลอยไปบนผิวน้ำบ้างนะ มาที่การทดลองที่สองกันบ้าง ทำเหมือนการทดลองที่หนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ มีน้ำสีแดงและสีน้ำเงินอยู่ในขวดคนละใบ แต่คราวนี้เราจะใช้ขวดแบบวางนอนให้น้ำในขวดไหลออกมาค่ะ มาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในตู้นะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว น้ำไหลออกมาจากขวดแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิ น้ำสีแดงลอยขึ้นด้านบนอีกแล้ว แต่เอ๊ะ น้ำสีน้ำเงินจมลงด้านล่าง แปลกมากๆเลย และการทดลองสุดท้าย การทดลองที่สามหยิบหลอดมาค่ะเพื่อนๆ มีขวดแก้วสองใบเหมือนเดิม สีน้ำเงินกับสีแดง จากนั้นเอาหลอดดูดน้ำสีแดงแล้วมาดูดในน้ำสีน้ำเงิน เพื่อนๆสังเกตที่หลอดดีๆนะ ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ไง น้ำสีแดงอยู่ที่ด้านบน ส่วนน้ำสีน้ำเงินอยู่ที่ด้านล่าง เอ๊ะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นดูดน้ำสีน้ำเงินก่อน แล้วไปดูดน้ำสีแดงบ้างล่ะ เอ้ย สีแดงเริ่มลอยขึ้นด้านบนแล้วค่ะ สีน้ำเงินกับสีแดงผสมกันแล้ว ดูสิคะ มหัศจรรย์มากๆเลย จริงๆแล้วน้ำในขวดทั้งสองใบนี้ไม่ได้ต่างกันแค่สีนะคะ อุณหภูมิมันต่างกันด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะขวดใบหนึ่งเป็นน้ำเย็น อีกขวดเป็นน้ำร้อนค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าขวดใบไหนเป็นน้ำเย็น แล้วขวดใบไหนเป็นน้ำร้อนนะ <laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลย ขวดที่ใส่น้ำสีแดงเป็นน้ำร้อน ส่วนขวดที่ใส่น้ำสีน้ำเงินเป็นน้ำเย็นค่ะ แต่เพื่อนๆยังสงสัยอยู่ใช่ไหมคะ ว่าทำไมทั้งสามการทดลองจะเห็นว่า น้ำสีแดงลอยอยู่ด้านบนเสมอ ส่วนน้ำสีน้ำเงินมักจะจมลงไปที่ด้านล่าง เรามาหาคำตอบกันค่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า โมเลกุลของน้ำร้อนจะขยายพื้นที่ทำให้ความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำอุณหภูมิปกติในตู้ปลา น้ำสีแดงจึงลอยขึ้นด้านบน ส่วนน้ำเย็น โมเลกุลจะเกาะกลุ่มใกล้ชิดกัน ความหนาแน่นจะมากกว่าน้ำอุณหภูมิปกติในตู้ปลา น้ำสีน้ำเงินก็เลยจมลงสู่ด้านล่างนั่นเองค่ะ วันนี้กุ๋งกิ่งพาเพื่อนๆมาทดลองเรื่องภูเขาไฟใต้น้ำ ครั้งหน้ามาติดตามการทดลองใหม่ๆได้ในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง วันพุธหน้า เวลาสี่โมงเย็น ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ